วันนี้เรามาแนวใหม่ครับ Ultimate Bike ครับโดยพี่หนุ่มล้อเดียว
อ่านผมไหม ผมถูกล้อ จริงๆ มันคือ Ultimate Bike นะครับ ปั่นธรรมดาโลกไม่จำครับ
อะดรีนาลีนพุ่งดีจังเลยครับนี่ปึ๊ดเฟี้ยว พี่หนุ่มล้อเดียวครับ ครับนี่ ยี่ห้อแรงนะครับ นิมบัสครับนี่ โอ้โหเฟี้ยวครับ วันนี้เรามาสองล้อพี่หนุ่มกลับไงเนี่ยสองล้อ <laughs> นี่ก็สองล้อหน้าสองล้อหลัง